ตีจอมตู้ตู้ตีต้มตู้ตายตีต้มไม้ลายตู้ตายตู้ตู้ยางถูกเผาไปยางถูกเผาปุ่นเทลงมาเทลงมาเทลงมาไอหัวไอเจนเปียกหัวไอเจนเปียกหัวไอเจนเปียก กระจักจามีสีจกกระจังเป็นใจเออไม่มีที่เล่นกันแล้วก็เล่นตรงนี้แหละ ปาริสไม่อยู่นะ ปาริสไม่อยู่แล้วก็เล่นกันตรงนี้แหละเนาะ ปิงปิงฉุกนะคะ ปิงปิงฉุกค่ะ ตีจอมตู้ตู้ตีต้มตู้ตายตีต้มไม้ลายตู้ตายตู้ตู้ตีตีฟ้าตู้ตู้ตีฟ้าตู้ตายตีฟ้าไม่ตู้ตู้ตายต้มต้ม ตีจอมตมฝังตีจอมตมฝังตีจอมจู้จู้ตีจอมจู้ตาย ต้มไม้ลายจู้ตายจู้จู้ จู้จู้จู้ จู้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 อืมอย่างกับปลาดุกเลยหนวด เลี้ยงแมวได้ปลาดุกมันอย่าง สามตี ยางถูกเผาแต่ยางถูกเผามันจะถูกไม้เสียบจักมันจะถูกไม้เสียบจักเสียบตูดซ้ายจักเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆก็ร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบจักมันจะถูกไม้เสียบจัก โอ้ ระหว่างการถ่ายทำ <laughs> มีตกด้วยครับ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง กระมังตั้งอยู่ตรงนั้น จะเกิดอะไรขึ้น นู่นเอาไหม
สามสี่ฝนเทลงมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไอหัวไอเจนเปียกหัวไอเจนเปียกหัวไอเจนเปียก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาหัวก้มเจอติลูก ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ my god พี่เจนมาขอบคุณค่ะค่ะเผ็ดก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนูค่ะ หนูก็ไม่มีอะไรวันวันนี้อาทิตย์นี้หนูไม่ได้เดินเลยแม่เพิ่งพาหนูเดินวันนี้นะ ฝนตกมั่งอะไรมั่งเนาะ ฝนพิโลกตกเมื่อคืนวาน <laughs> วันนี้พื้นเปียกค่ะ พื้นเปียกเมื่อวานพื้นเปียกก็ไม่ได้เดินอีกวันนี้แย่เลยร้องกันเนาะ ให้พามาเดินได้ย่ามาหนึ่งกำเนี่ย <laughs> ให้ลูกเล่นกันเนาะ ขอบคุณค่ะเข้ามาดูหนูกับแม่นะคะ ยังคิดถึง เอฟ ซี อยู่นะคะ แต่ไม่มีเวลาลงคลิปเลยค่ะคิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย